มันต่อยนกอย่างเดียวอ่ะ
เออเอาครับเป็นไงบ้างวันนี้อ่ะ
ยอมรับว่า
อ่าคุยได้ยังคุยได้ยัง
ได้ครับ
คุยได้เนาะอ่าเป็นไงบ้างวันนี้
ผมวันนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยนิด
ฮะเหนื่อยยังไงเหนื่อยยังไงน้อง
เหนื่อย เหนื่อยแบบไม่เคยต่อย
เอาเหรอ
มันไม่มีแล้วโป้งโป้งอย่างเดียวเลย
น็อกเอาอย่างเดียวเลย
อ๋อปกติแล้วเนี่ยคือ อ่าชกชกไม่เกินยกสามแต่วันนี้ชกห้ายกเลยนะ
ไม่เกินยกสามครับ ครับ
แสดงว่าหมดหมดยก ยกยกสี่ยกห้าหมดไหม
หมดครับ ยอมรับตรงๆแล้วหมดครับ
เหรอเอ๊ะแต่ว่าเราได้ลูกไอ้
ดูเหมือนต้องนับป่ะมวยอ่ะ
ลูกหมัดไอ้ลูก
ไม่นับนะครับลูกนะ
ฮะ
น่านับลูกนะ
ลูกลูกนั้นที่เราต่อยโป้งลงไปเราวิ่งเข้าไปที่มุมอ่ะ
ครับโอ้ดีใจ
เราคิดว่ากรรมการต้องนับแล้วใช่ไหม
ครับ
พอกรรมการไม่นับนี่ตอนนั้นเรารู้สึกไง
โอ้
ฮะ
อุตส่าห์ต่อยไม่นับนอนลุกล้มไปแล้ว
เออเออ
ครับ
อ่า
ผมก็ ก็แล้วแต่กรรมการเนาะดุลพินิจครับก็อยู่ใกล้
อ่าแล้วแต่กรรมการเนาะอ่าหลังจากกรรมการไม่นับเนี่ยเกมการชกเรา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 มั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
อ่าได้ได้ยังไงบ้างมั่นใจยังไง
แบบมั่นใจยกสามยกสี่มั่นใจแล้วยกห้าเราออกมาคุมเกมไม่ดีเองครับ
อ๋อยก อ๋อยกสามยกสี่มั่นใจแต่ยกห้านี่แพ้เขานะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับออกมาคุมเกมไม่ดีเองครับ
อ่าอ่าหมดยกสุดท้ายนี่คือมั่นใจไหมมั่นใจว่าได้รับการชูมือไหม
มั่นใจครับ
อ่ามั่นมั่นใจเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า มั่นใจเพราะว่าเราทำได้ยกสองยกสองเราก็ได้ต่อยยก
เออยกยกสองนี่ไอ
ยกสามเราก็ได้ยกสี่เราก็
ยกสามได้อ๋อ
ได้
คิดว่าคิดว่าหมัดนั้นไหมที่ทำให้เราชนะหมัดช่วงยก
อ่า อ่า
ก็
สอง
ได้มันนะครับ
หมัดนั้นด้วยนะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้หมัดนั้นนี่
ก็ ก็คิดว่าจะเหนื่อยกว่านี้ครับ
พอใจ ผล งานตัวเองไหมวันนี้
ไม่พอใจครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะแบบมันยังไงไม่รู้ครับต่อยแบบไม่ค่อยออกครับ
อ๋อปกติชกชกไม่เกินสองสามยกนะ
ครับ
น็อกมาตลอดเนาะ
ครับ
อ่า
ต่อยแบบ
เอา
แบบอืดออกเลยก็ไม่ได้ครับ
อ๋อก็ยังเก้งกังอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ่าหลังจากหมดไฟนี้ไปแล้วนี่เราตั้งเป้าไงบ้างน้อง
โอ้ย
ปีนี้ปีนี้เราตั้งเป้าไงบ้างเออ
ก็อยากเป็นแชมป์สักเส้นสองเส้น
อ่ารุ่นไหนรุ่นไหน
ร้อยสี่สิบ
อ่ารุ่นนี้นะร้อยสี่สิบนะ มีโอกาสได้ชิงนะ
อ่าก็
ใช่ไหม
น่าจะได้
อ่า เอาละครับผมประเดิมสวยงามเลยขอบคุณใครบ้างวันนี้อ่ะ
ขอโอกาสครับ ก็ขอบคุณสวัสดิ์แก่แล้วก็ขอบคุณเฮียเฮียเฮียตีพรชัยครับแล้วก็ พี่เทรนเนอร์นพรัตน์นะครับ
อ่า
โอเคแล้วก็พี่น้องค่ายมวยนี่มาไทยทุกคนนะครับ
อ่าไอ้ชนะต่อเนื่องกี่ครั้งแล้วกับกับปีที่แล้วเนี่ยรวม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 ไปนี้ด้วย
ก็เจ็ดแปดไฟแล้วครับ
โอ้เจ็ดแปดไฟด้วย มีโอกาส
ก็อยากขอ
อยากเจอใครอยากเจอใคร
อยากเจอ เอ่อ
อยากเจอใคร
แล้วแต่แล้วแต่ลูกพี่ครับ
อ่าแล้วแต่นะ เอาละครับผมอ่ะยินดีด้วยนะ
ครับ
อ่าโอเคโอเค